จังหวะนี้ปาดขวาออกไปแล้วค่ะปังโดนหัวเท่าระยะจูบนะคะ ทุกคนระยะจูบนะคะก็แบบ ต่อแล้วนะคะต่อแล้วนะทุกคนปังยังยิงไม่โดนนะคะยังยิงไม่โดนนะปัดมาอีกปังโอ๊ยโดนหัวอีกแล้วไอตัวโปปะเนี่ยไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดอุ้ยโดนหัวทุกคนโดนหัวอีกแล้ว มีแม้ใครตึงๆอ่ะปัง วงมาอีกแล้ว ทุกคนก็ไม่ยิงกันหัวแตกไปยิงกันหน่อยเถอะถามจริงไม่รอแต่วงนัวก็เป็นไปไม่ได้แม้ยิงหัวอีกแล้ว
ทุกคนครับตอนนี้พี่เนม stream อยู่ที่แฟนเพจนะครับผมเพจนี้เลย stream เล่นกับคนดูนะครับผมใครอยากเล่นกับพี่เนมก็ลิงก์แฟนเพจอยู่ด้านล่างเลยนะครับเข้ามาเล่นกันเยอะๆเด้อ
ก็หมายมารอกันนี่โอเคผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็จะไปปั่น stream พี่เมย์กันนะครับผมนะเราจะไปโชว์โหดที่ stream พี่เมย์นะผมนะ stream พี่เมย์ก็คือ stream เป็นห้องไฮไลท์นะทุกคนมันก็จะมีไอ้พวกคนดูไก่ๆนะเราจะไปตบคนดูไก่ๆของพี่เมย์นะครับผมว่าเราจะได้กี่ kill กันวันนี้ไปดูกันเลยดีกว่าว่าพี่เนมจะยิงได้กี่หัวนะแบบคนดูไก่ๆของเพจพี่เมย์นะโอเคไหมรอเยอะ โอเคผมเราก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะภารกิจแรกของเราคือเราต้องลงวงฟ้าเองไป let's go ไปครับผมเราต้องลงวงฟ้านะผมเราจะได้เก็บชุดเกราะเก็บหมวกนะกฎห้องไฮไลท์ของพี่เมย์มีอยู่ว่ากฎห้องไฮไลท์ของพี่เมย์นะครับก็คือต้องหาปืนที่มันยิงหนึ่งนัดนะผมแล้วก็ตั้ง ice wall นะห้ามเล่นปืนที่ปืนพวกเล่นได้เฉพาะพวกที่มันยิงหนึ่งนัดแล้วก็ตั้ง ice wall เช่นลูกซองนะผมซองควงแล้วก็ SVD แล้วก็นั่นแหละครับผมยิงหนึ่งนัดนั่นแหละอะไรก็ได้หมวก3เกราะ3โอเคตอนนี้เราขาดซองควงนะครับผมเราก็ต้องหาซองควงก่อนปืนถนัดพี่เนมก็คือซองควงนะครับผม อัพเกาะก่อนดีฝ่าเอาเป็นเกาะ4ทุกคนจะได้แบบถึกขึ้นกว่าเดิมนะใครบอกว่าเกาะ3ถึกกว่าเกาะ4มาหนึ่งหนึ่งมา ต่อไปเราก็หาลูกซองควงนะทุกคนปืนถนัดพี่เนมนะบอกเลยว่าใครก็ได้นี่ไงได้ซองควงละได้ปืนถนัดละเอาจริงดิครับ ได้ปืนถนัดละ เขาให้เล่นแค่ปืนที่มันสามารถยิงหนึ่งนัดแล้วก็ตั้ง ice wall นะใครอยากมาดู stream พี่เนมก็นั่นแหละครับผมตามต้นคลิปนะโปรโมทนิดหน่อยส่วนมากคนจะไปยิงกันที่บาซิเลียนะ บอกเลยว่าห้องไฮไลท์ไม่มีใครสู้พี่เนมได้ครับผมเราจะเก็บสัก10 หัวนะเกมนี้นะ นี่แอดไปหนึ่งทีเป็นไงตั้ง ice wall โคตรเร็วไม่อยากจะโม้อ่ะทุกคน นี่แตกไปหนึ่งทีแตกไปหนึ่งทีเป็นไงล่ะ ice wall โคตรพิ้วบอกเลยไม่อยากจะโม้ ไปต่อไปเราต้องหาลูกซองควงก่อนดีกว่าอีกสักกระบอก อะไรวะกูตั้ง ice wall อะไรวะเนี่ย <coughs> เก็บยาก่อนลืมเราต้องหายาไว้เยอะๆด้วยนะครับผมเรามันโหดนะครับเราต้องหายาไว้เยอะๆนะครับผมว่ากว่าเราจะตายแล้วต้องยิงไปกว่า10 กว่าหัวบอกเลยกว่าจะตายก็ต้องยิงไป10 กว่าหัว stream พี่เมย์นี่มีแต่ไก่นะอะไรเนี่ย ไปเราจะไปเมืองบาซิเลียกันนะผมตรงนั้นจะมีคนเยอะนะจะมีคนแบบว่าหนึ่งหนึ่งกันเยอะอะไรแบบนี้เก็บยาก่อนครับอันดับแรกเก็บยาไปเก็บยาไป เก็บยาไปเยอะนะผมเราจะถึงทุยเราจะถึงบาซิเลียแล้วนะครับผมนะต้องเก็บยาไปเยอะเพื่อจะได้หนึ่งหนึ่งกับพวกไก่ใน stream นะ ทุกคน stream พี่เนมก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ โฆษณาโฆษณาโฆษณาแฟนเพจตัวเอง ถึงบราซิเลียแล้วถึงบราซิเลียแล้วอยากหนึ่งหนึ่งกับไก่ใน stream พี่เมย์จังเลยขอเราโหดได้ปะ <coughs> มาตอนนี้คนแรกที่เราจะหนึ่งหนึ่งก็คือกับพี่เมย์นะผมว่าพี่เมย์เขาไม่ได้เป็นคนดูนะต้องให้พี่เมย์มาตายเราก่อนแล้วเราต้องหาพี่เมย์ก่อนไม่รู้พี่เมย์อยู่ตรงไหนนะพี่เมย์บอกว่าพี่เมย์เล่นเป็นตัวผู้ชายนะทุกคน ไอ้พวกนี้ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบแม่แล้วก็หัวแตก
อะไรของเนี่ย มันวิ่งตามก้อนเขาต้อยๆอยู่เนี่ยโอ้ ไงใครมันอยู่ขวางทางกูโดนกูแน่ บอกเลย
ตอนนี้เรารอพี่เมย์มันนะครับผมนะพี่เมย์อยู่ไหนเอ่ยไก่เมย์อยู่ไหนวะที่ประจำพี่เนมนะแต่เวลาอยู่บราซิเลียอะไรก็จะมาอยู่ตรงถนนบราซิเลียนะทุกคน <laughs> นั่นรอเลยรอเลยรอเลยข้างหน้านี่รอเลย เฮ้ยไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบแล้วเราต้องหาพี่เมย์ก่อนไม่รู้พี่เมย์อยู่ตรงไหนนะพี่เมย์บอกว่าพี่เมย์เล่นเป็นตัวผู้ชายนะทุกคน ใช่ปะตรงนี้ปะตรงนู้นเหรอ ตรงไหนวะข้างหลังเหรอ
ที่นี่นี่ของเขาเนี่ยเขาเทนตัวผู้ชายนี่ตัวข้างหน้านี่นี่ข้างหน้านี่นี่นี่เออนี่แหละ
มานี่แหละพี่เมย์ทุกคนมา แตกยิงไม่ออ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 กอีกแล้ว สวยไม่โดน ไม่โดน ไม่โดน แตกยิงไม่โดนอีกแล้วเฮ้ยอย่าบังดิฮัลโหลยิงไส้ปิ้นเลยนี่ ใช่คนนี้ปะวะใช่แหละ เสียสมาธิแตกโดนหัวไปเม็ดนึงพันยาไปดิครับ บอกเลยว่าช็อตเมื่อกี้นี่หมวกหลุดนะช็อตเมื่อกี้นี่หมวกหลุดนะช็อตเมื่อกี้นี่หมวกหลุดนะไก่เมนะ
ไอตัวอยู่ไหน
มาเราขออีกเม็ดหนึ่งนะเราขออีกเม็ดหนึ่ง ถือว่านี่เป็นการวอร์มมือนะมาแล้วมาแล้ว นี่เป็นการวอร์มมือนะผมนะเพิ่งเล่นเกมแรกนะทุกคน แตกไม่โดน แตกไม่โดนยิงไม่ออก ยิงไม่ออก มันวิ่งวนอะไรกันตรงนี้วะฮัลโหลแตกหัวแตกไปดิก็ไม่อยากจะโม้นะครับทุกคนนะบอกเลยว่า stream พี่เมย์ไม่มีใครสู้พี่เนมได้นะก็บอกไก่พี่เมย์แตกไปเรียบร้อยนะไก่เมย์แตกไปเรียบร้อยนะทุกคน
อ๋อ อุ้ยไอตัวมันมีคนเกรียนอยู่ไอวอลเขียวอ่ะตัว
อะไรเนี่ยอันนี้คนเกรียนนะทุกคนนะพี่เมย์แตกเรียบร้อยแล้วนะแต่นี่มีคนเกรียนแต่นี่มีคนเกรียนขอยิงคนเกรียนก่อน
ตัวยิงมาเลยไอวอลเขียวมันยิงหลังเขาไม่งั้นเขาไม่ตายหรอก
ได้หมดอ่ะบอกเลยได้หมดอ่ะได้หมดอ่ะพวกเนี้ยใครก็ได้ใน stream พี่เมย์เนี่ยใครก็ได้บอกเลย เดี๋ยวยิงให้หัวบี้ให้หมดเลยมาอยากเจออยากงัด มาไอเสื้อส้มนี่ปะ บอกเลยว่าใครก็ได้ใน stream มาบอกเลยมาเสื้อส้มนี่มา เราต้องรีบยิงนะทุกคน แตกไม่โดน แตกไม่โดน
มีใครจะเอากับเนมไหมไป อย่าเข้ามาใกล้นะทุกคนอย่าเข้ามาใกล้โดนลูกหลงนะบอกเลย1-1อยู่อย่าวิ่งผ่านดงมา
ไม่ยิงไม่ออกอะทุกคนมันยิงไม่ออก หัวไม่โดน แตกไม่โดน โอ้สวยสิครับอย่างนี้เป็นไง
จังหวะนี้ปาดขวาออกไปแล้วค่ะปังโดนหัวนะคะโอ้ระยะจูบนะคะ ทุกคนระยะจูบนะคะ ก็แบบ <laughs> ต่อแล้วนะ
เป็นไง วิ่งมาตรงๆนี้ก็หัวบี้ไปดิครับบอกแล้วว่าให้ยิงกับพี่พกสำลีมาด้วยมาซับเลือดอะนะมาซับเลือดอะนะอ้าวต่อดีครับต่อดีครับพอดีว่ารีบเลยครับผมอยากยิงหัวแบบตั้ง10 หัวได้ปะ ขอแบบรัวๆได้ปะยิงไปไม่โดน แตก อ่ะ เอาตายแล้วเหรอครับผมก็ไม่อยากจะโม้อะนะ
ต่อแล้วนะคะต่อแล้วนะทุกคนปังยังยิงไม่โดนนะคะยังยิงไม่โดนนะปัดมาอีกปังโอ๊ยโดนหัวอีกแล้วไอตัวโปปะเนี่ยเป็นถนนเป็นถนน คนก็แบบอยากได้คนคมๆอ่ะ
ขอแบบต่อรัวๆต่อเนื่องได้ปะขอแบบต่อเนื่องได้ปะได้แค่นี้เหรอคนใน stream พี่เมย์ได้แค่นี้เหรอถามหน่อยดิเราจะงัดแบบตึงๆกว่านี้มีปะแบบจะเดินมาเรียงคิวหัวแตกงี้ก็ไม่ได้นะ มาดิมาดิไอ้กล้ามทองนี่มา มาไอ้กล้ามทองนี่อยากจะเจอใช่ไหม งัดไป ไม่โดน ไม่โดน แตกไม่โดน พันยาไปก่อนพันยาไปก่อน บอกเลยว่าเมื่อกี้โดนหัวเต็มเต็มโดนหัวเต็มเต็ม
โดนหัวเต็มเต็ม
วิดพื้นรอบมาหนึ่ง step มา ต่อเนื่องต่อเนื่อง งัดไปไม่โดนไอ้บ้าเอ้ย ทุกคนวงบีบแล้วอ่ะวงบีบแล้วเอาไงดีวะ วงบีบแล้วใจเย็นเพื่อนใจเย็นนะขอเข้าวงก่อนขอเข้าวงก่อน วงบีบนะทุกคน ขอเข้าวงก่อนละกัน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย ไอ้คนมันเยอะจังวะ มันเยอะเกิน ทางไปก็มีแค่สะพานนะทุกคนมันก็เลยเยอะ ไอ้พวกนี้จะไม่ยิงกันจริงๆหรอเนี่ยวงสุดท้ายแล้วนะฮัลโหล มาต่อมาต่อไอ้กล้ามทอง กล้ามทองมาเจอกับกล้ามฟ้าดิ มาแล้วดิมาดิก็มาดิครับ มาดิไม่ได้เดินรอนะไม่ได้เดินรอนะไม่ได้เดินรอนะทุกคนไม่ได้เดินรอนะก็เรียกเป็นจังหวะยิงพอดีนะผมไม่ได้เดินรอเลยนะเป็นจังหวะแบบยิงพอดีนะ <coughs> แตก แตกเรียบร้อยไปดิ ขอแบบต่อเนื่องได้ปะขอแบบต่อเนื่องได้ปะแบบมือกำลังมาอะไรแบบเนี้ย <coughs> ไอ้ขอแบบต่อเนื่องได้ปะใครก็ได้มา ได้ไอ้เกาะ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 สามใช่ไหมเกาะสามใช่ไหมยิงไปโอ้มันล็อกตัวหลังไอ้บ้าเฮ้ยแตกไปไงล่ะก็ไม่อยากจะโม้อะครับ
คนอย่าวิ่งผ่าดงพี่เนมมานะคะไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดอุ้ยโดนหัวทุกคนโดนหัวอีกแล้วโดนหัวอีกแล้วโดนหัวอีกแล้วมีแม้ใครตึงๆอ่ะไม่ใช่แบบมาเก็บของอย่างเดียวไม่ใช่รอทุกคนอย่าเพิ่งอย่ารอแต่ยิงแต่พี่เนมนะคะทุกคนแบบไปยิงกันด้วยนะไปยิงกันหน่อยเหอะถามจริงไม่รอแต่วงนัวก็เป็นไปไม่ได้แม้ยิงหัวอีกแล้ว
ก็บอกเลยว่าใน stream พี่เมย์ใครก็ได้อะเออมาดิต่อดิกำลังมันมือเลยว่ะกำลังมันมือเลยว่ะ มาต่อดิเฮ้ย ต่อดิมาดิมาปะ ก็มาดิครับ เหมือนกลัวครับเอางั้นเอาไม่ตาย เอาไม่ตายเฉย เกิน ไม่ตายได้ไงวะงั้นผมไปเอาไม่โดน แตกอ้าวเรียบร้อยก็ไม่อยากจะโม้นะครับผมนะ
ปัง วงมาอีกแล้ว ทุกคนก็ไม่ยิงการหัวแตก เฮ้ยหกหัวแล้ว
ก็ไม่อยากจะโม้นะครับนะ หกหัว หกหัว ขอตึงๆกว่านี้ได้ป่ะใน stream พี่เมย์มีแค่นี้หรอคนตึงๆอ่ะฮัลโหลเอาก็มาดิครับต่อปะต่อมาดิ งัดไปไม่โดน งัดไป ไม่เป็นไรครับถือว่าแบบต่อให้ศัตรูได้อยู่กับเรายาวๆหน่อยนะแบบอยู่กับเราแป๊บเดียวเท่านั้นเลยอ่ะมีแต่คนแบบอยู่ได้แบบไม่ถึง3 วิอ่ะก็หัวนิ่มกันจังหัวนิ่มกับหัวนิ่มแตกไป แตกเอ้ยกดผิดกดผิด กดผิด เดี๋ยวขอตั้งหลักก่อนได้ปะ ขอตั้งหลักก่อนมา กูจะได้ยิงกันไหมมันเนี่ย คนไหนวะแตกไม่โดน แตกไม่โดน พันยาทำไมอ่ะเราก็ไม่ได้ยิงตัวเขาเลยนะทุกคน ก็พันยาทำไม เอาใหม่เอาใหม่ พร้อมเมื่อไหร่ก็บอกมาหนู แตก ติดไอ้วอติดไอ้วอไม่ได้ยินรอนะ งัดไป1 เม็ดไม่โดน อีกเม็ดหนึ่งไม่โดน อีกเม็ดหนึ่งยิงไม่ออกกระสุนหมด พันยาอ้าวเอาไงเอาไง ยังรอดอยู่นี่ยังรอดอยู่นะ แตกไม่โดน ทีนี้แตกไม่โดนอีกแล้วอะไรวะ เรียบร้อยไปดิ คนใน stream มีเท่านี้เหรอให้เขาแบบต่อเนื่องได้ปะ เขาแบบต่อเนื่องได้ปะไอ้นี่ <laughs> อย่างงัด วิ่งผ่านหน้ามาคนนี้ก็ได้มา แตกไม่โดน วืดนะเมื่อกี้วืดเมื่อกี้เกือบโดนแล้วนะ เมื่อกี้วืดนะ เมื่อกี้นี้วืดไปนะ ทำไมรู้สึกเก่งๆแล้ววะวงสุดท้ายแล้วทุกคนไม่มีเหลือ10 คนอยู่เลย ไอ้พวกเองหนึ่งหนึ่งกันบ้างดิ เฮ้ยทุกคนวงสุดท้ายมันนัวกันได้นะมันรอยิงเราเห็นไหมแตกไปหนึ่ง วงสุดท้ายมันนัวกันได้ทุกคนนะ วงสุดท้ายมันนัวกันได้นะทุกคนนะวงสุดท้ายมันยิงไม่โดน วงสุดท้ายมันนัวกันได้คือยิงมั่วๆได้นะทุกคน โอ้โหไม่ชอบเลยวงนี้ไม่มันเลยว่ะโอ้ หัวแตกเฮียเหลืองเตอะเลย วงสุดท้ายมันนัวกันได้นะทุกคน อ่ะไอ้นี่โอ้นี่อาจจะตัวนะดูดิโอ้โหเหมือนเก่งอ่ะ11 kill อ่ะ ก็วงสุดท้ายมันนัวกันได้นะทุกคนนะเราก็มาเกรียน stream พี่เมย์ หรือจะเอาอีกเกมหนึ่งป่ะวะเอาอีกเกมหนึ่งไหม เอาอีกเกมหนึ่งไหมหรือแค่นี้พอวงสุดท้ายมันนัวกันไม่หนุกเลยว่ะโอ้ท้อเลยโอเคครับผมวันนี้เราก็เล่นกับพี่เมย์สักห้องเดียวพอนะเกมเดียวก็พอนะแบบว่า stream พี่เมย์มีแต่ไก่อะครับแบบว่าคือแบบเด็กใน stream พี่เนมยังโหดกว่านี้เยอะอะบอกเลยเด็กใน stream พี่เนมอะแบบโหดกว่านี้เยอะนะก็ไปโชว์โหดใน EP หน้าแล้วกันถ้าเกิดมีคนชอบเยอะนะเดี๋ยวเราไป EP หน้าเราจะไปปั่น stream พี่เมย์อีกนะเราจะไปโชว์โหดโชว์ตึงอะนะโอเคไหมเข้าแล้วขอคนเรื่องไลค์ได้ปะก่อนไปขอคนเรื่องไลค์ได้ปะทุกคนเดี๋ยว EP หน้าถ้าเกิดมีคนชอบเยอะนะเราก็จะไปโชว์โหดใน stream พี่เมย์อีกเอาปะโอเคงั้นวันนี้ก็มีแค่นี้นะทุกคนนะว่าจะเล่นต่ออีกสักห้องนึงมันก็ต้องไปหาทำงานทำการอะนะค่อยไปยิงไก่วันหลังก็ได้ก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจพี่เนมนะครับผมนะลิงก์เพจพี่เนมอยู่ใต้คลิปนี่แหละผมก็ฝากไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับไปดู stream พี่เนมกันหน่อยได้ไปเล่นด้วยกันก็ได้นะโอเคไว้เจอกันใหม่วันอื่นวันหน้าโอเคนะ นะพวกไก่ นะพวกไก่